และนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่คุณต้องเลือก ZONTES สามหกแปด ดี เพราะได้ราคาใกล้เคียงกับรถเล็ก แต่ได้ดอกเบี้ยเท่ากับรถบิ๊กไบค์ ดอกเบี้ย ZONTES สามหกแปด ดี เพียงแค่ หก บาทต่อปี แต่เมื่อเทียบกับรถยอดนิยมแบรนด์ญี่ปุ่น ดอกเบี้ยสูงถึง สิบสามจุดสี่สี่ บาทต่อปี ดูดีๆนะครับ ZONTES สามหกแปด ดี ผ่อน สี่สิบแปด เดือนเพียงแค่เดือนละ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท เมื่อเปรียบเทียบกับรถยอดนิยมแบรนด์ญี่ปุ่น ตกผ่อนเดือนละ สองพันห้าร้อยสาม บาท ต่างกันแค่ หกร้อย กว่าบาทเท่านั้น แต่พอรวม สี่ ปีแล้ว ดอกเบี้ยยอดรวมของแบรนด์ยอดนิยมของญี่ปุ่น สูงถึง สี่หมื่นสองพัน บาท ต่างกับ ZONTES สามหกแปด ดี เกือบหมื่นเลยทีเดียวนะครับ สรุปคือจ่ายเพิ่มอีกไม่เยอะ แต่ได้รถที่มีสมรรถนะเหนือกว่า และประหยัดดอกเบี้ยไปได้อีกเยอะ และยิ่งกว่านั้น ZONTES สามหกแปด ดี ยังผ่อนได้ยาวนานถึง ห้า ปี ค่างวดเพียง สองพันเจ็ดร้อยหนึ่ง บาทเท่านั้น คิดยังไงก็คุ้มกว่าเห็นๆ ถ้าใครดูอยู่และมองเห็นถึงความคุ้มค่า ก็ต้องเลือก สามหกแปด ดี ติดต่อมาหาเราได้เลย พี เจ มอเตอร์